นี่คือถนนเอเชียหรือว่าถนนหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งตัดตรงจากกรุงเทพมุ่งสู่ทางภาคเหนือผ่านจังหวัดลำปางจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ทะลุออกไป นะครับที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรา ตอนนี้ผมยืนอยู่ณจุด ที่กิโลเมตรที่หกร้อยสี่สิบโดยประมาณนะครับผมแล้วก็ ด้านด้านหลังของผมนี้คือ ระดับน้ำที่ท่วมสูงขึ้นจนน่าเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ให้ดูอย่างชัดเจนนะครับว่ามันเหลืออีกประมาณ นี่คือระดับน้ำจริงนะครับจาก จากระดับน้ำแล้วก็ระดับของพื้นของสะพานนะครับ เนี่ย เนี่ย จะเห็นได้ว่าเหลืออีกประมาณ ประมาณสี่สิบเซนติเมตรน้ำก็จะเริ่มท่วมถนน